สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันที่ผมอัดคลิป แต่จะลงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ดังนั้นคุณจะเริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมคือวันสิ้นเดือนนะครับ เป็นวันสุดท้ายเนาะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ ผมนี่หลายเสียงจริงๆ คือเกิดมาเป็นปลายธาตุ มีความคิดสับสน มีเสียงหลายเสียงอย่างเงี้ยครับ คือคนปลายธาตุเนี่ยเขาจะทำให้ ทุกอย่างมีสีสันนะครับ เพราะว่ามันมันเหมือนกับทั้งได้และไม่ได้ คือหมายถึงว่าครั้งแรกไม่ได้ครั้งที่สองได้อย่างเงี้ยครับ เออพวกปลายธาตุจะเป็นแบบนี้ แต่คนราศีสิงห์ไม่ใช่ครับ คนราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศี กลางธาตุ คำว่ากลางธาตุคือความเสถียร สถิระราศีแปลว่าเสถียรนะครับ ก็หมายถึงคุณเนี่ยมีความมั่นคง คือพูดง่ายๆว่าทำอะไรต้องมั่นคงไว้ก่อน ถ้าไม่มั่นคงไม่ทำนะ คนราศีสิงห์เนี่ยเป็นพวกประเภทเดียวกันกับราศี พฤษภ ราศีพิจิก และราศีกุม มันจะมีสี่ราศีเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เช่น ดูดูตามนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ แล้วก็ ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็มาปิดที่ ตรงนี้เนาะ เป็นรูปสามเออสี่เหลี่ยมนะครับ ตามจริงผมลากมันอาจจะดูไม่เหลี่ยมนะ แต่ตามจริงมันสี่เหลี่ยมเดะเลยนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ อืม ก็คือ มันจะมีสามเหลี่ยมก็มีสี่เหลี่ยมก็มีสี่เหลี่ยมคือเกณฑ์ลัคนา มันจะมีมากหน่อย แต่ถ้าสามคือตรีโกณธาตุ ธาตุจะมีสี่ธาตุ ดังนั้นจึงมีแค่สาม สามสี่สิบสองไงนะครับ สี่สามสิบสองเหมือนกัน เกณฑ์ลัคนาจะมีสี่ สี่สามสิบสอง ก็คือสามพวก แล้วก็จะมีแบบ ตรีโกณมี สี่พวก เพราะว่าเป็นเกณฑ์สามถูกไหมครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ มันจะแบ่งไปตามนี้ นี่คือแบบ แตกยอด แล้วเป็นความจำเป็นความสำคัญของวิชาโหราศาสตร์ที่สุดนะครับ บางทีระวังนะสำคัญมาก แต่เราก็ยังไม่พูดถึงกันเลยนะครับ แต่เราจะพูดถึงพวกตรีโกณ พวก เกณฑ์ลัคนากันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ เรามาดูที่ราศีของราศีสิงห์ก่อนนะครับ มาถึงความหมายของราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพที่ห้าของดวงโลกและดวงเมืองไทยด้วย เพราะดวงไทยเนี่ยซ้อนลงไปในดวงโลกนะครับ เพราะหลังจากสงครามของอยุธยา เพราะว่าลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภ เป็นราศีอ่อน เป็นราศีดาวศุกร์นะครับ จับปืนถือดาบไม่เป็น ก็ดูในเรื่องของพิศวาสก็คือ ของช่องวันนะครับ ไม่ได้ไม่ได้โปรโมทนะ แต่ว่าให้เราไปดูได้ก็คือมีป้องนวัดเป็นพระเอก แล้วก็มี นุ่นวรนุชเป็นนางรำเนาะ ก็คือนางเอกนั่นเองนะครับ ก็คือ มีการสู้รบแล้วแบบจับปืนถือดาบไม่เป็นเพราะว่าดาวศุกร์คือความสุขและความมั่งคั่งอยุธยาเนี่ยมั่งคั่งมากคือเป็นแบบคือหลายคนก็อยากได้แผ่นดินของอยุธยาเพราะว่า มีการติดต่อซื้อขายกับจีนกับอินเดียต่างๆประเทศทั้งหมดนะครับคือคนต่างชาติมีเยอะมากถ้าใครดูเรื่องบุพเพสันนิวาสก็คือช่วงอยุธยาเหมือนกันถูกไหมครับก็นางเอกเบลล่าเนี่ยยังพูดอยู่เลยว่า อยุธยาเนี่ยเป็นเรือสำเภาคือรูปอะครับรูปลักษณ์เป็นเรือสำเภาฮวงจุ้ยเขาเขาถือเรื่องรูปร่างนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในช่วง หุบตรงนั้นชื่อเป็นยังไงอย่างอย่างเช่นชื่อมันมงคลไหม คือผมงงคำว่าอำเภอควนโดนนะครับคือควนโดนหมายถึงแล้วก็เกิดตอนนั้นนะจำได้ว่าตอนนั้นมันน้ำท่วมอะครับอำเภอควนโดนเออโดนน้ำท่วมอย่างนี้แหละครับคือไม่เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นภาษา ต่าง คือต่างถิ่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับทำไมชื่ออำเภอควนโดนคือแบบสมควรจะโดนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแล้วก็พูดเล่นๆคิดเล่นๆนะครับแต่เราไม่รู้ไงว่าตกลงคืออะไรถ้าใครเป็นคนพื้นที่หรือรู้จักตรงเนี้ยบอกบอกคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับว่าอำเภอควนโดนมามันมันแปลว่าควรโดนอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่คำพ้องเสียง อะไรแบบนี้เพราะว่าเราไม่ค่อยสันทัดเรื่องของภาคใต้เลยแล้วก็ไม่เคยไปเลยในในชีวิตนี้ไม่เคยไปภาคใต้นะครับ ภาคอื่นเคยไปหมดนะครับเราก็เลยไม่รู้จริงๆนะครับว่า อำเภอควนโดนมันมันแปลว่าอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าตามที่ออกเสียงจริงหรือเปล่าหรือมันแค่ออกเสียงพ้องกับคำอื่นอะไรหรือเปล่าเนาะอ่ะประมาณนี้ทีนี้ ในในเมื่อ พอเจอศึกสงครามก็เลยให้ตั้งลัคนาเมษอันนี้คือเรื่องย่อที่สุดแล้วนะที่จะย่อได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมานอกเรื่องกันมากดาวก็เลยได้เป็นดาวอังคารอังคารคือขุนพลนักรบถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจับปืนถือดาบเป็นแล้วนะเราจะป้องกันประเทศนะแต่ว่าเราไม่มีศึกสงครามมานานมากเลยเพราะว่าตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่ยกดินแดนให้คนอื่นเขาอะเนี่ยด้วยความชาญฉลาดของท่านเนาะเราก็เลยรอดมาถึงทุกวันนี้เป็นไข่แดงตรงกลางที่ไม่โดนใครมาลุกลานเรานะครับเพราะว่า เราก็ชัดเจนตั้งแต่แรกถ้าใครแบ่ง แบ่งออกเป็นสองฝ่ายปุ๊บจะตีกันเมื่อไหร่นะประเทศไทยนี้บอกชัดเจนเลยว่า ฉันจะไม่ยุ่งกับสงครามประเทศฉันไม่มีสงครามและฉันก็จะไม่ยุ่งกับสงครามด้วยก็คือพูดง่ายว่า ใครจะตีกันก็ช่างไม่สนใจฉันไม่ไม่เข้าร่วมไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราอยู่ตรงกลางเป็นมิตรทั้งคู่เพราะเราก็เป็นมิตรกับคนนี้และคนนี้ด้วย เราจะไปยุให้เขาตีกันทำไมอย่างเงี้ยครับประเทศไทยก็จะชัดเจนตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนนั้นเลย อ่ะเราจะได้รู้ว่าไม่ต้องไม่ฉันไม่ใช่เป็นนกสองหัวนะ แต่ในบรรดาต่างชาติอาจจะคิดว่าเราเป็นนกสองหัวก็ได้เพราะเราไม่เข้ากับใครเลยอย่างเงี้ยครับแต่บางคนก็เข้าใจนะว่าโอเคเขาไม่อยากมีเขาไม่อยากร่วมเขาไม่อยากเสียหาย บางคนก็เข้าใจได้ครับอืมโอเคจบ พูดมาเยอะละ ต่อไปภพปุตตะนับไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากดวงเมืองดวงโลกนะครับ ปุตตะของคุณก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับราศีธนูเป็นภพปุตตะนับตัวเองด้วยนะ นับตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็คือภพปุตตะหมายถึงบุตรบริวารการเริ่มต้นความเสี่ยงการลงทุนนะครับแล้วก็หมายถึง บุตรบริวารนั่นแหละครับประมาณนั้นส่วนมากจะลงที่บุตรบริวารกับการลงทุนซะส่วนใหญ่นะครับมันหมายถึงความเสี่ยงด้วยเพราะหวยโดยเบอร์ก็อยู่ที่ภพปุตตะของเราเหมือนกันนะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารแล้วดันเป็นอุดด้วยในดวงเมืองไทยเนี่ยดังนั้นเด็กไทยเก่งนะครับเด็กเก่งแต่ผู้ใหญ่ไม่เก่ง ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะประมาณนั้นนะครับเอ่อก็อาจจะจริงก็ได้นะเพราะว่าอังคารเนี่ย เป็นเป็นตนุรักษ์ใช่ไหมครับ คือดาวประจำของราศีเมษนั่นแหละไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นประนะครับและราชาโชคด้วยก็แปลว่าเออสบายดีนะคือหมายถึงทหารก็ได้ด้วยนะครับทหารนำหน้าประเทศชาติก็หมายถึงว่า เออข้อเสียก็คืออย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับลุงลุงนั่นแหละครับแต่ข้อดีก็หมายถึงทหารอยากเขาปกป้องประเทศเข้าใจไหมครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะก็หมายความว่าเขาเป็นทหารก็ควรเป็นทหารไม่ควรจะมาอยู่ในเรื่องการเมืองก็แค่นั้นแหละที่เราจะพูดเนาะที่เราอยากจะสื่อสารให้ฟังเนาะดังนั้นอย่าไปคิดเองหลายๆอย่างนะ ฟังจากที่ผมพูดอย่าไปตีความเองนะครับ อ่ะโอเคจบทีนี้เรามาดูเกณฑ์ลัคนาของเราบ้างพอดาวอาทิตย์มีอีโก้ยิงมีศักดิ์ศรี ใครดูถูกไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย มันถ้ามันจำเป็นเขาดูถูกเราเราก็ต้องเก็บไว้รับไว้เหมือนไม่ได้รับไว้หรอกครับแต่หมายถึงว่าเราก็ตอบโต้อะไรไม่ได้เพราะบางทีเราผิดจริงเราก็ต้องก็ต้องแบบโอเคยอมรับอะไรแบบนี้ครับแต่บางทีก็ไม่ยอมรับเพราะว่า ถ้าเราคิดว่าถูกอะแต่เขาว่าผิดมันก็ ความคิดขัดแย้งกันถูกไหมครับแต่คนราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้อย่ามาด่าฉันต่อให้ฉันผิดก็อย่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรเงี้ยครับคือไม่ชอบให้ใครดูถูกตัวเองนะครับเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมากค้ำคอเลยครับเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องทรัพย์เพราะว่า พอมันมีปัญหาปุ๊บเอาเงินยัดครับก็คือเอาเงิน ปิดปากจบไม่ต้องพูดนะทีเนี้ยอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นแนวๆนี้เลยทำให้เสียเงินเยอะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงทุกคนหรอกครับบางคือหมายถึงคนที่เด่นที่ดังแต่คนที่เกิดราศีสิงห์ก็ปกติก็จะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นถูกไหมครับแต่หมายถึงคนที่เด่นที่ดังนะครับมักจะมีดาวอาทิตย์เด่นหรือเป็นคนลัคนาสิงห์นะครับราศีสิงห์โอเคนะประมาณนี้ครับอ่าทีนี้ ตรงข้ามคือดาวราหู คนราศีสิงห์มันแปลกอย่างหนึ่งนะคืออาทิตย์คือตัวเองราหูคือเงา แล้วราหูบังอาทิตย์ด้วยเมื่อวันที่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาประมาณ สิบห้าวันที่ยี่สิบห้าเนาะก็คือสิบวันที่แล้วอะครับเกิดสุริยคราสด้วยตอนดาวราหูย้ายเนาะอ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยราหูบังอาทิตย์ได้ด้วยซ้ำคุณอย่าคิดว่าดวงอาทิตย์คือระบบสุริยจักรวาลอยู่ตรงกลางคุณหญิงมีอีโก้ก็จริงนะครับคุณใหญ่จริงครับแต่คุณอย่าลืมอันนี้หมายถึงว่าแปลแปลจาก ระบบสุริยจักรวาลออกมาคนอาทิตย์เนี่ยใหญ่จริง มีอำนาจจริงนะครับเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้มีชื่อเสียงมีเป็นผู้มีพร้อมสรรพทุกอย่างอาทิตย์เนี่ยแปลว่าไฟไฟแปลว่าปัญญาคือโหราศาสตร์ไทยกับโหราศาสตร์จีนบอกตรงกันว่าไฟคือปัญญานะครับมันหมายถึงความคิดครับความคิดเป็นพลังงานธาตุไฟเนาะดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงปัญญาดังนั้นคนราศีสิงห์เก่งมีศิลปะวิทยาหลายๆด้านนะครับไม่ได้หมายถึงว่า คนที่ไม่เอาไหนก็มีคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับแต่หมายความว่าส่วนใหญ่เป็นคนมีปัญญา คือไม่ได้แบบ คือไม่งั้นเป็นผู้นำไม่ได้อะพูดง่ายนะครับถ้าเผื่อไม่มีปัญญาเป็นผู้นำไม่ได้ แต่บางกรณีที่เป็นผู้นำแต่ไม่มีปัญญาก็มีเช่นบางครั้งที่มีเห็นฮ่องเต้ไหมครับหนังหนังหลายเรื่องเนี่ยจะมีฮ่องเต้ที่ไม่ได้เรื่องก็มีหมายถึงขึ้นบัลลังก์มาเพื่อเป็นหุ่นเชิดก็พูดง่ายว่าก็คือมีชีวิตสำราญไปไม่ได้สนใจกับเรื่องการเมืองหรือห้ามยุ่งกับการเมืองเขาสั่งยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นก็คือพวกขุนนางอำมาตย์เนี่ยครับพวกขันทีเนี่ยมีหลายคนนะมีในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยนะครับมีขันทีที่กำเริบเสบสารก็มีครับสุดท้ายก็โดนฆ่าตายเพราะว่า มันไม่ใช่ชนชั้นของเขาที่จะเป็นผู้นำได้นะครับดังนั้นเนี่ยกษัตริย์คือกษัตริย์ไม่ใช่ว่าขันทีมาเป็นกษัตริย์ได้หรือพระนางซูสีทาเฮาเหมือนกันนะครับหรือบูเช็คเทียนเหมือนกันนะครับอ่าแต่แต่ซูสีทาเฮาไม่ใช่ไม่ใช่ฮ่องเต้นะครับแต่เป็นแค่ผู้ว่าราชการหลังม่านแต่เป็นผู้ชี้เป็นชี้ตายคล้ายๆกับฮ่องเต้เนี่ยเป็นลูกของตัวเองเนี่ยคือหุ่นเชิดนะครับแล้วก็หาคนอื่นมาเป็นหุ่นเชิดต่อด้วยนะครับคือผมฟังประวัติของซูซีไทเฮามาแล้วนะครับส่วนบูเช็คเทียนผมไม่ทราบเพราะว่า ยังไม่ได้ฟังข้อมูลหลายๆอย่างแต่แค่ว่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์หญิงคนแรกของประเทศจีนนะครับเป็นคนเดียวเลยนะครับดังนั้นเนี่ยซูซีไทเฮาไม่ใช่นะครับ แต่ก่อนผมก็คิดว่าเป็นกษัตริย์ตามจริงไม่ใช่เป็นแค่ผู้ว่าราชการหลังม่านเพราะว่าผู้หญิงเขาไม่ให้เป็น ฮ่องเต้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นกาลกินีบ้านเมืองอะครับถ้าใครแบบผู้หญิงเป็นคือคือผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะแต่หมายความว่าเอ่ออย่างเกาหลีใต้ก็มีนะครับ ปางอึนเฮนะครับสุดท้ายติดคุกครับอ่าบ้านเราก็มีคนหนึ่งเนาะแต่ไม่เอ่ยชื่อทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ยมันจะมีปัญหาทุกครั้งเมื่อคือไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่มีนะแต่หมายถึงว่าถ้าผู้หญิงครองเมืองเมื่อไหร่อยากในสมัยก่อนเนี่ยเขาว่ามันเป็นกาลกินีบ้านกาลกินีเมืองแต่ไม่ได้หมายถึงเขาหมายถึงว่าบ้านจะเกิดกาลกินีเมืองนะครับอะไรแบบนี้มันเป็นยุคที่ ไม่ดีอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะไม่มีเจตนาว่าใครนะครับแต่ที่พูดเนี่ยหมายถึง ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้เนาะผมเป็นคนตรงไม่ได้ไม่ได้ซ่อนแฝงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมยังพูดสักครั้งว่าอย่าไปโยงตรงนั้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นภพปุตตะเป็นธาตุไฟเหมือนกันต้นธาตุกลางธาตุปลายธาตุนะครับต้นธาตุคือราศีเมษให้พลังมาราศีสิงห์เพราะว่าหมายถึงจุด อย่างเช่นเราจุดไม้ขีดไฟสมัยก่อนจำได้ไหมครับหรือเราอาจจะจุดเตาแก๊สอะไรแบบเนี้ยครับตอนแรกๆอ่ะ ไฟมันจะแรงเพราะว่ามันต้องไหม้ถ่านให้ได้ไหม้พวกเชื้อเพลิงให้ได้แล้วก็เกิดการเสถียรขึ้นพอเสถียรเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีวันมอดเหมือนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแม้กระทั่งวงจรของธรรมชาติก็ยังต้องเป็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนเชกเช่นกับมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายโอเคนะครับอ่าทุกอย่างมันจะอยู่ในวงตัวนี้แหละครับไตรไตรลักษณ์เนี่ยนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันเนาะทีนี้ ดาวพฤหัสบดีเป็นปุตตะหมายถึงคนราศีสิงห์เวลาจะลงทุนอะไรต้องคิดนิดนึงเพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการบริหารการจัดการการคือความคิดด้วยนะครับ แล้วก็ไปที่เรือนการงานการงานเป็นดาวศุกร์ไม่ได้หมายถึงคุณจะต้องทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยงามนะครับคนราศีสิงห์เนี่ย คำว่าเกี่ยวข้องกับความสวยงามเนี่ยค่อนข้างมันไปคนละทางกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับมันหมายความว่า คือถ้าดาวศุกร์เป็นเกษตรอันนี้ทำของสวยงามแน่นอนแต่ถ้าเผื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่อื่นไม่ได้แปลว่าจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามนะครับเช่นถ้าเผื่อไปเป็นประในราศีเมษกับราศีพิจิกเนี่ยหมายความว่าทำอะไรเรียนอะไรมาจะไม่ทำอันนั้นนะครับเขาเรียกว่ากรรมมาเป็นประนะครับแล้วก็ คืออย่างเช่นเราเรียน แพทย์มาแต่เราดันไปรุ่งในวิชาทหารอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเป็นทหารแล้วเลื่อนขั้นเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยก็มีนะครับถ้าอยู่ในราศีสองราศีนี้และราศีนี้ด้วยแต่ราศีนี้จะไม่เพี้ยนเป็นราศีที่ ถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่ในราศีมังกรเนี่ยจะตรงเลยหมายความว่าศุกร์ตกอริใช่ไหมก็หมายถึงอาชีพเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับจับปืนถือดาบนะครับเพราะว่ามันหมายถึงอย่างตำรวจก็ต้องวิ่งไล่ตาม พวก โจรใช่ไหมครับอะไรแบบนี้ก็หมายถึงว่าเนี่ยแหละก็คืออริเหนื่อยต้องทำเพื่อสังคมต้องทำเพื่อประชาชนทหารก็เช่นเดียวกันครับต้องปกป้องประเทศและดวงเมืองไทยมีอังคารเป็นประในราศีพฤษภด้วยมันหมายถึง คือมีหนึ่งในนั้นคือ การที่หมายถึงทหารเนี่ยครองประเทศ นะครับหมายถึงมีปัญหาอะไรเขาออกมาได้เลยนะครับคือเขามี เขาเรียกว่ามีอำนาจในตรงนั้นน่ะแต่มีอำนาจหนึ่งที่ผิดก็คือลุงใช่ไหมครับเขาอยู่ในตำแหน่งทหารเขาไม่ควรจะมาอยู่ใน การบริหารบ้านเมืองอันนี้ไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับไม่ได้หมายถึงจะมาตัดสินใครดีไม่ดีแต่หมายถึงว่า ด้วยด้วยความเป็นจริงอะครับมันไม่ควรเนาะโอเคไหมประมาณนี้นะครับไม่